ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี Moto Story นะคะ วันนี้ตุ๊กตาจะพาไปดูลุงหนึ่ง มาซนอะไรก็ไม่รู้ นี่ป้ามาดูรถอะไรก็ไม่รู้ นี่เลย ตุ๊กตาจะพาเขาไปดูว่า ลุงเขามาทำอะไรที่ Honda สีสยามนะคะ เราจะเข้าไปดูกันว่าลุงเขามาแอบทำอะไร ลุง
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ไม่เข็ดใช่ไหม
เปล่าไม่มีอะไร
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ฮะ นี่
ยังจะตามมาอีก
คือยังไม่เข็ดหรือว่ายังไงเดี๋ยวป้าตะทีไปลง ยังไม่เข็ดเหรอหรือว่ายังไง
Moto Story สนับสนุนโดย
Watch me dance to the beat of my drum. Will you
ฝากวางก่อนครับ
โอ้โห
กลัวกลัว
dance if you're
เดี๋ยว นี่คืออะไรอ่ะ
อะไร
นี่อะไรอ่ะ นี่
เอาไม่รู้จักแล้ว
ทุกคน
All New Forza 350
โอ้โห
ของมันต้องมีของมันต้องมี
โอเค
นี่
ตุ๊กตาอนุมัติ ไหนบอกมาดูเฉยๆ
ของมันต้องมีจริงๆ ก็มาดูเฉยๆเอาไปลองขี่บ้างนิดหน่อย
เอาไปลองขี่ด้วย
เชื่อไหมเนี่ย
เอาไปลองขี่ด้วย
เดี๋ยวยังไงบอกหน่อยครับว่ารถคันนี้มันมีดียังไง
ก็เห็นได้ชัดเลยเริ่มต้นที่ชิวหน้านะคะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้มันจะสูงขึ้นใช่
เฮ้ย โอ้โหดูตาลองขึ้นดิ เฮ้ยมันสูงกว่าเดิมเยอะมากครับ
ใช่ สูงกว่าเดิมเยอะมาก
จากอันคันเก่ามันเท่าไหร่นะ
110 เมตรค่ะ
110
ตัวนี้เป็น 150
ตากฝนไม่เปียกเลยไงลุง
ใช่ไหม
ใช่
เอ้ยแจมแจม
บางอย่างนี้
แล้วก็มีอะไรอีกอะไฟเลี้ยวเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะไฟเลี้ยวก็ปรับใหม่
นี่ครับไฟเลี้ยวก็ปรับใหม่ถ้าอันนี้คือภายนอกเนาะ เอ๊ะตรงนี้มันมีเปลี่ยนไหมหรือว่าไงนี่ข้างๆนี่ใช่ไหม
ค่ะข้างๆก็ปรับ
มันเหมือนจะเปลี่ยนหน่อยนะฮะเนี่ยครับมันจะเป็นแบบ แล้วอย่างอื่นล่ะมีอะไรอีกปะข้างๆที่พี่เห็น
ใหญ่ขึ้น
มีอะไรตุ๊กตา
นวลขึ้น
ใช่ใช่ตรงที่ตาจับตรงนั้นจะเป็นเริ่ม มันดูแบบเป็นเหลี่ยมๆขึ้นอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นเหลี่ยมๆมันจะไม่เหมือน คันเก่าคันเก่าจะค่อนข้างมนกว่านี้
ใช่ค่ะ
เออ
ท่อด้วยลุง
ใช่แล้วท่อ
เขาใส่ท่อคู่มาให้เหรอ
ไม่ใช่
<laughs> อ้าวไม่ใช่
ท่อเดียว
อ้าวเหรอเอาฝั่งนู้นไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อ โอเค
นี่ฮะท่อใหม่เลยไม่เหมือนเดิม
เฮ้ย
Watch me dance to the beat of my drum. Will you dance if you're the only one?
แล้ว นี่ชัดเจนเลยครับนี่คืออะไร
The world's playing.
ESP Plus ค่ะ เครื่องยนต์ใหม่
ESP Plus นะครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่เลย
ใช่ค่ะ
มันต่างยังไงกับเครื่องยนต์เก่า
ก็ตัวนี้จะแรงขึ้นตัวเดิม CC เครื่องอยู่ที่ 300 ตัวนี้อยู่ที่ 350 ค่ะ
ว้าว แรงขึ้นแน่นอนครับบอกเลยตัวนี้
อยากทดสอบละ
เดี๋ยววัน ฮะเดี๋ยวทดสอบเดี๋ยวไปลองขี่เลยใช่ไหม
อยากทดสอบแล้วดิ ใช่แล้วค่ะ
จัดไปเดี๋ยววันนี้ไปลองขี่เลยได้เลยใช่ไหมฮะเอาไปเลยได้
Watch me dance to the beat of my drum.
ESP Plus มากกว่าความแรงคือการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอ๋ออย่างเท่ฮะ นี่มันเป็นเทคโนโลยีล่าสุดในมอเตอร์ไซค์ AT จาก Honda เลยนะครับเนี่ย ทีเนี้ยผมจะมาเล่าสรุปให้ฟังแบบง่ายๆว่าเครื่องยนต์ ESP Plus ในตัว All New Forza 350 เนี่ย ที่เขาเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่ทั้งระบบ มันมีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งเลยแรงขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่ามีการเพิ่มความกว้างของกระบอกสูบและระยะชักใหม่ มันก็เห็นๆเลยครับ เพิ่มมาอีกแน่นอนฮะ 50 cc แรงแน่นอนครับผม
โอ้ยนี่นะคะคุณตาขึ้นเขา120นะคะทุกคน อ๋อ ยังก่อเนอโทนทานอยู่เลย
ส่งกำลังต่อเนื่องและ smooth กว่าเดิม เพราะเขาเปลี่ยนกระบอกสูบและระยะชักใหม่เนี่ย การสูบมันก็ต้องใหญ่ขึ้นถูกไหมครับ เพื่อจะรองรับเครื่องยนต์ที่เพิ่มมากขึ้น ใหญ่ขึ้น จับคู่กับชุดเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ มาพร้อม balancer นะครับ ช่วยให้ลดการสั่น แล้วก็สร้างสมดุลให้กับเครื่องยนต์
ทุกคนดูดิ104แล้วขึ้นเขา โอ้โหแรงจริงๆแรงกว่าตัวเก่าเราเครื่องนิ่งมากไม่มีสั่น
Watch me dance to the beat of my drum.
ลื่นขึ้นด้วย Piston Oil Jet <laughs> ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร อ๋อ มันคือเทคโนโลยีนะฮะ จากสนามแข่งที่ Honda เอามาใช้เลยนะครับ มันก็คือการฉีดน้ำมันหล่อลื่นบริเวณใต้ลูกสูบครับ เพื่อช่วยลดแรงเสียดทาน แถมระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นครับ
So let's go and soak up the sun.
ระบายความร้อนดีขึ้นแบบไหนนะฮะ มันก็คือการย้ายตำแหน่งหม้อน้ำใหม่จากที่อยู่ด้านข้างเนี่ยฮะ ปรับมาอยู่ด้านหน้าซะ ทำให้รับลมได้เต็มๆครับ ผลที่ได้นอกจากจะระบายความร้อนแล้วเนี่ย หม้อน้ำครับ มันยังช่วยให้กระจายน้ำหนักมาด้านหน้ามากขึ้นด้วย แถมที่เก็บของใต้เบาะมันก็ไม่ร้อนแล้วทีนี้ อากาศไหลเวียนดีขึ้นนะฮะ คือ Honda เนี่ยครับเขาเปลี่ยนกรองอากาศใหม่เลย คือให้มีขนาดใหญ่ความจุ 5.5 ลิตรเลยครับ และทำงานคู่กับชุดลิ้นปีกผีเสื้อนะ จากเดิม 34 มิลลิเมตร เป็น 36 มิล โอ้เบลเลอร์เลยฮะ
ด้วยความที่ตาขี่ตัวพันแล้วมาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะ โอ้โห สนุกพอๆกันเลย เป็นไงล่ะอยากจะเข่าเช็ดพื้นเหลือเกิน <laughs>
และสุดท้ายครับ เพิ่มจุดส่งกำลังได้ดีขึ้นด้วยชุดคลัตช์ใหม่จากเดิม 3 จุดนะฮะเปลี่ยนเป็น 5 จุด ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆมันก็ประมาณ 230% เลยนะ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านะครับ ผลก็คือนะฮะจะช่วยลดการสั่นตอนออกตัวได้ดี นุ่มนวลยิ่งขึ้นครับ มีการเปลี่ยนชุดชามคลัตช์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น Honda ใจดีนะครับ หยอดเม็ดตุ้มซิ่งให้ 21 กรัมมาให้ด้วยนะ เปลี่ยนสายพานใหม่ เลือกใช้ขนาดใหญ่และยาวกันไป ใหญ่ๆยาวๆครับผม ทั้งหมดเนี่ยมันใหม่เกือบทั้งหมดนั่นแหละครับเพื่อนๆก็ทำอย่างหนึ่งแล้วฮะมันก็ต้องปรับอย่างอื่นตามกันมานะครับ บอกเลยว่าถ้า Honda ทำ AT เมื่อไหร่เนี่ยมันต้องสุดต้องแรงกว่าเดิมแน่นอนครับ
ฮัลโหลเพื่อนๆนี่นะคะ ตุ๊กตาจะใกล้ถึงไฮเดรนเยียคาเฟ่แล้ว เป็นทุ่งดอกไม้ข้างในนะคะ แล้วก็ที่จะถึงนี้คือทุ่งกังหันขวามือนี้เอง ไปแล้วค่ะ ไปดูกันดีกว่า Let's go now. นี่เราอยู่ถึงจุดสูงสุด สวยไหมทุกคน ข้างบนก็จะมีกาแฟ แล้วบัตรที่เราซื้อกันเป็นส่วนลดด้วยนะ นี่เลย ว้าว แสงก็จะหมดละค่ำเร็วเหลือเกิน เราจะพาเดินมาดูดอก
มาร์กาเร็ต
มากะเล็ก มากะเล็ก กันข้างล่าง ตอนนี้แสงก็หมดแล้วนะทุกคน
ตอนนี้ก็โอ้ยเขากำลังจะรดน้ำครับแล้วเราก็มากันค่ำแล้วด้วย
เใช่
ทันไหมเนี่ย
บ้านอยู่Khakhoแท้ๆนะคะ
พาเพื่อนมาเที่ยวโดยด่วนครับผมเดี๋ยวจะเริ่มสายแล้วนี่ไงดอกมาร์กาเร็ต
นี่ไง
มากันเลดมากันเลด
ดอกมาการเร็ตตุ๊กตามากันแล้ว
ดูครับ อลังการ
นี่ยังไม่โรยเลยค่ะทุกคน
เป็นไงสวยปะ
นี่สวยสวย
ผู้คนเต็มเลยครับผม ไปเดินลงมาเรื่อยๆนู่น
ข้างล่างมันจะโรยแล้วนะ
ใช่เดินลงไปตรงเนี่ยตรงช่องเลย
ข้างล่างมันก็จะโรยแล้วอะค่ะ
โหดูฮะทุ่งแบบ
แต่ว่าข้างบนก็ยังอยู่
ไกลมาก
ข้างบนนี้แหละลุง ข้างบนแหละข้างบนยังสดอยู่
เหรอ คือตอนนี้เขาก็เริ่มโรยแล้วใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ข้างล่างเริ่มโรยแล้วแต่ข้างบน
Watch me dance to the beat of my drum. Will you dance if you're the only one? The world's playing our song saying move, baby, move, baby, move. So let's
คนนักท่องเที่ยวเยอะมากๆครับตรงนี้เพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตที่ Khakho ก็เลยพาเพื่อนมาชมครับตรงนี้ว่าเป็นยังไงนะฮะแต่เขายังไม่มีเหมือนจะยังไม่มีอาหารนะจะมีแต่พวกร้านมีแต่พวกกาแฟ นะครับอยู่ข้างบนนี่ เป็นไงครับสวยไหมพามาเที่ยว
สวย
ให้ลูกตาพูดถึงรถคันนี้นิดนึงว่าเป็นยังไงวันเมื่อกี้ขี่มา
ขี่ขึ้นมารถเขาแรงจริง
เป็นไง
แรงกำลังส่งอะสัมผัสได้เลยลุงเห็นไหม
เครื่องใหม่นะเขาชื่ออะไรนะ
AP เอ้ยอะไรวะ ES พัท
ESP
ESP พัทเดี๋ยวลุงแย่งพูด
เหรอ ESP พัทครับเป็นเครื่องยนต์ใหม่เลยเพราะว่า ตัวนี้เขาปรับปรุงใหม่จริงสำหรับใครที่สนใจนะครับ All New Forza 350 นะครับ ก็ไปลองทดสอบดู ที่ศูนย์ Honda ทั่วไปเลยนะครับ หรือ Honda เขาจะจัดกิจกรรมใหม่กิจกรรมมากมายเนาะสำหรับใครที่สนใจไปลอง test drive ก็จัดการเลยนะครับ เพราะผมก็ไปมาแล้วนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองไป ลองตัวใหม่ของ All New Forza 350 กันนะคะ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปสั่งกาแฟ แล้วก็พาเที่ยวกันนิดๆหน่อยๆกันต่อนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
มืดแล้ว โอ้ยมืดแล้วยุงกัด
Watch me dance to the beat of my drum. Will you dance if you're the only one?
ขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย หลับ หลับ หลับหลับหลับ ตืด ตืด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 โอ้ยยุงกัด